ขมุนมากวาดทางนี้ได้
เดี๋ยวก่อน ได้ก่อน เนี่ยส่วนจะเอากินแล้วผมเจ็บ บ้าน
โอ้ ทำไม นั่นหนาปลาฮับไอ้ปลาหันบ้านท่านนี่ตกใจแล้ว
มันอย่ามาโวยแต่โวยไหว
แล้วคนจะพ่นยาให้กับกินทุกคนก่อนนะ
เออว่าพ่นนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ หลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้นะผมก็ได้ ติดตามอัปเดตในเรื่องของการ ประชุมนะอย่างบ่เป็นทางการในเรื่องของการ ตรวจงานของการขุดลอกหนองเล็งทรายในระยะเฟสที่ 3 กับเฟสที่ 4 ซึ่ง คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้อัปเดตไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าในการประชุมก็มีการปรึกษาหารือกันเรียบร้อยว่าการขุดลอกมีปัญหาอย่างพ้อง แล้วก็ พอที่จะขุดฮื้อแล้วตันฮื้อจบเฟส 3 ภายในเดือนกันยาหรือเปล่านะซึ่งตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่ากรมชลจะเร่งทำฮื้อเสร็จก่อนกันยานี้ฮื้อได้ครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ไปติดตามในเรื่องของการ ออกแบบนะฮะเป็นผังการ สร้าง พุทธอุทยานประจำจังหวัดพะเยาตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจ ซึ่งนายอำเภอกับ หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายพร้อมคณะสงฆ์แล้วก็ผู้นำชุมชนก็ได้ไป ดูแบบ จาก ผู้ออกแบบนะฮะซึ่ง อาจารย์เจริญมาบุตรนะฮะเปิ้นก็เป็นผู้ออกแบบ พระพุทธรูปนะฮะเป็นพระเจ้าตองทิพย์จำลอง เป็นปางนาคปรกครับ ซึ่งวันนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับ หลังจากที่ คณะสงฆ์เปิ้นได้ปักหมุด เป็นจุดที่เขาจะเอาเป็นจุดวางแท่นพระพุทธรูปจำลองที่กำลังจะสร้างขึ้นนะก็จะมีเหตุการณ์ที่โอ้พระอาทิตย์ทรงกลดขนลุกมากครับวันนั้น ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นจะได้ก็ดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับผม แต่วันนี้ครับ หมู่เฮา มาดีมทีมกันแถมแล้วครับ วันนี้หมู่แม่ๆมาช่วยเฮาในเรื่องของการทำสนามวูดบอลครับ วันนี้ต้อง ขอระดมทุนระดมแรงนะฮะ จากหมู่แม่ๆเลยทีเดียวครับผม หลังจากที่เขาพยายามทำสนามวูดบอลมาหลายครั้งแต่แบบประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า หลายๆอย่างครับความแบบพร้อมหลายๆอย่างแต่ปีนี้ครับปลายปี หนาวนี่ที่หนองเลงซ้ายเขาจะมีการจัดกิจกรรมวูดบอลนะฮะ เชิญ นักวูดบอลสมาชิก G-Folk Woodball จากหลายๆจังหวัดมาแอลนะฮะ เพื่อมาทดสอบสนามแล้วก็มาประลองฝีมือกันและที่สำคัญครับก็จะเป็นการ มาร่วมการเปิดสนามวูดบอล G-Folk หนองเลงซ้ายเป็น ครั้งแรกสนามที่1เลยนะครับผม วันนี้แม่แก้วครับสวัสดีครับแม่แก้วสวัสดีครับ วันนี้ หน้าที่เขาได้รับมาใหม่อย่างครับผมวันนี้
วันนี้กวดที่หญ้า
กดขี้หญ้านะครับเนาะ
เฟียวหญ้า
เฟียวหญ้าครับนี่ ได้ พักไปเมินอันละนะฮะ
เหมือนกัน
นี่แล้วก็วันนี้ก็จำเป็นต้องขอแรงมือแม่ๆครับสวัสดีครับแม่ขมูลครับ นี่มืออาชีพเขาเสียใส่หญ้านะแม่เนาะ
ใส่หญ้ากวาดตัวเจ้า
ครับ ก็ก่อยๆหญ้านะแม่เนาะ เขาเอาเขียดคัดหยังเอาหมอก เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณแม่นะครับวันนี้ที่มาช่วยครับผม นี่ครับเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับเรามีเวลาแหม กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแหมประมาณ 3-4 เดือนครับ แล้วก็ นี่ครับสนามฟุตบอลของเราตอนนี้ก็ได้รับการดูแลในการตัดหญ้าจาก ทีมงานของปหลวงทองสุขนะครับต้องขอขอบคุณนะแต่ว่ามาตัดให้ก่อนล่วงหน้าเลย นัดว่าจะมาตัดวันนี้ แกมาตัดให้ตอนเย็นแล้วเพราะว่าตอนเจ้า ปหลวงเปิ่นมีภารกิจนะก็เลยมาตัดให้ล่วงหน้า ก็เดี๋ยวผมก็ทำหน้าที่กวาดหญ้าในสนามครับ ส่วนหมู่แม่ๆที่ผมขอขึ้นมาช่วยคือเรื่องของหญ้าขอบถนนทางเดินครับตอนนี้หญ้ามันขึ้นรกมาก แล้วผมบ่สามารถเคลียร์ได้เพราะว่า บ่ค่อยถนัดงานละเอียดอย่างนี้ครับต้องอาศัยมืออาชีพอย่างหมู่แม่ๆครับนี่ครับ ตอนนี้ครับอาลีครับสวัสดีครับนี่รบกวนอาลีผมแล้วนะครับเนาะ
เป็นยัง
นี่ครับ ฝาก ประชาสัมพันธ์ถึงสมาชิก G-Folk Woodball นะฮะอันนี้ก็คือทีมงานที่เขาเตรียมตัวต้อนรับ พวกท่านอยู่นะฮะแหมน้อย ถ้าท่านมาใครอยากกิน อาหารเหนือล้ำๆอร่อยอร่อยนะฮะที่เป็นอาหารพื้นเมืองเลยนี่เดี๋ยวจะฮื้อมือแม่ย่างฮื้อกินครับ มือแม่นี่สูตรแต่ละสูตรนี่ สุดยอดเด็ดๆทั้งนั้นนะครับนี่
เด็ดเด็ดดอก
เด็ดดอกเลยนะครับ <laughs> มีเมนูอย่างเดียวอุบไว้ก่อนนะ
จะมาตองนี่อย่างน้อ
ไอ้อย่างนี่เฮ้ย
แกงตอ ชิว
สวัสดีครับแม่คำครับ
คร
แมงอย่างตอมนี่
ับสวัสดีคร
แมงอัย่างตอม
บ แมงมิ่น
แมงมิ้นแหละหันหางมันก็
อ่ะ มาหัน
มันแหละ
มันจะอยู่ตั้งปุ้นมาหาแล้วมันอยู่ปุ้นหางมันลำเดียวมันหายไปไหน สงสัยคนเอาไปกินแล้ว
ครับ
อ่ะ
นี่แสดงว่าอัน
มันซ่อหาหางมันซ่อหาที่เข้าหูไหนมีมันจะเข้าหูบะปิดก็ได้ แล้วมันก็เข้าในหู
<laughs> ครับ แสดงว่าเนี่ยหอมนี่นะ
แน่นอน
มิ่นตอมนี่ตอมของหวานของหอมแล้ว นี่ครับอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
พักเหมือนเป็นได้พังนี่ฮะ
เอาพักเมืองคิดถึงจังเลย
คิดถึงยังเลย <laughs> โอเค
พักเมืองคิดถึงจังเลย
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมมูแม่ๆนะครับ
ครับ
นี่ สำหรับแปลงผักของเขาเดี๋ยวเอาไว้แหมช็อตหนึ่งครับหลังจากที่เขาทำสนามฟุตบอลดูสวยงามแล้วนะฮะแปลงผักบ่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเขาจำเป็นจะต้องปลูกไว้รองรับนักท่องเที่ยวแน่นอนนะฮะ เพราะปีหน้าสนามเขาจะเปิดให้บริการละแล้วก็ แมตช์แรกปลายปีครับสวัสดีครับคุณแม่จันแดงครับ นี่ คุณแม่จันแดงเนี่ยอย่างนี้เที่ยวย่ามเหมือนกันเนาะ มีญาติจียอบกันไหม
นี่ก็นี่ลูกหลังนี่ลูก
โอ้นักละ วันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณมูแม่ต้อยนะฮะนี่ แต่ว่า ป่าไปไว้พระก็วัดเรียบร้อยนะอิดก็แม่ <laughs> ได้บุญเต็มๆเนาะ
บุญเต็มเต็ม อิ่มใจไปเลย
<laughs> อิ่มใจนะครับโอเคครับผม
อิ่มบุญอิ่มใจ
ครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมครับอยากจะให้มูแม่ช่วยมีส่วนร่วม ก็ถือว่าอัปเดตให้ สมาชิกที่ติดตามช่อง G-Folk Sport ได้ติดตามกันครับว่า สนามฟุตบอลของเขา ปลายปีนี้ เปิดอย่างเป็นทางการแน่นอนครับส่วนจะมีกิจกรรมอะไรอย่างจัดพ่องก็อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยแล้วก็ฝากถึงสมาชิก G-Folk Woodball ที่ได้เคยร่วมเล่นนะร่วมทำกิจกรรมด้วยกันก็สนาม G-Folk Woodball ตีหนองเลงซ้ายรอพวกท่านอยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวปลายปีนี้ก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านให้มาทดสอบสนามกันนะฮะแล้วก็มาเรียนรู้ กฎกติกา G-Folk Woodball กันนะฮะว่าต่อไปสนามแห่งนี้จะมีเกมอย่างม่วนๆให้ทุกๆท่านได้มาพักผ่อนหย่อนใจมาประลองฝีมือกันก็อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศก่อนว่า นี่ครับพื้นที่ที่ ผมต้องใจบริการมูแม่มาช่วยมันจะเป็นลักษณะไหนครับตอนนี้ เนี่ยแปลงผักของผมเริ่ม เต็มไปด้วยหญ้าครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยมากฝนตกก็ตกหนักเลยถ้าห้อนก็ห้อน หนักไปเลยนะครับมันก็เลยเนี่ยคือ ยาการลำบากแหมอย่างคือมูแม่เปิ้นก็ กำลังน้อยลงนะครับผมก็เลยบ่อยากเอาเปิ้นมาอิดเตียก็เลยฮื้อพักไปก่อนแต่ครั้งนี้จำเป็นต้องใจ ความ มืออาชีพของมือแม่ มาช่วยทำอันนี้ผมทำมาได้ครับสนามวูดบอลนะ ซึ่งตอนนี้ในเรื่องของการตัดหญ้าเขาได้ทีมการตัดจาก ปหลวงละ ต่อไปทีมตกแต่งภูมิทัศน์รอบข้างนี่ครับถนนสองข้างนี่ก็ต้องอาศัย ความ ถนัดพิเศษของมือแม่ จัดการกับหญ้ามูนี่นะฮะ ส่วนแปลงเกษตรก็ไปว่ากันนะอันนี้ก็เป็น พื้นที่โดยรอบครับเดี๋ยวถ้า เสร็จงานแล้วนะฮะมันจะเสร็จบ่เสร็จบ่หัวครับก็คือเขาจะฮื้อมือแม่เนี่ยแบบตามสบายครับเดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงแล้วครับมีเวลาก็อู้คุยกันเล็กๆน้อยๆก็ คงจะฮื้อแม่ๆพักนะฮะได้เต่าได้ก็เต่าอันนะครับผมก็ ถือว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันตอนนี้เขาก็กำหนดฮื้อเดือนละครั้งครับก็ ในการตัดหญ้านะฮะตอนนี้เขาเซตไว้ก่อนเดือนละ1 ครั้ง แล้วถ้ามีกิจกรรม ต่อเนื่องนะฮะต่อไปถ้าสนาม เปิดบริการแล้วเขาก็จะมีการดูแลสนามทุกๆอาทิตย์ครับก็ แม่ๆจะได้มีรายได้เพิ่มเสริมเล็กๆน้อยๆนะฮะเอาเป็นค่ากับข้าวกับบ้านนะฮะก็เอากับบ่ได้มีงบนักแต่ใดนะแต่ก็พอมีเอามา ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ ต่อยอดตรงนี้ได้พ่องนะก็อย่าลืมนะครับฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเจ้าเพื่อแม่ใจด้วยครับผมถ้าไข่แวะเวียนแม่แอลตีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายนะฮะ ถ้าใครสนใจอยากจะมา เรียนรู้ การเล่น กีฬาวูดบอลนะฮะโดยเฉพาะ G-Folk Woodball ก็สามารถแวะเวียนมาได้ครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เดือน หน้านะฮะเดือน กันยาสิงหาตั้งแต่เดือนสิงหาครับใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการเล่น กีฬาวูดบอลก็วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็แวะเวียนมาตีสนามวูดบอลตีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายได้ครับผมก็ ผมก็จะ สอนฮื้อนะฮะสอนเทคนิคการเล่นฮื้อมันมีการใช้จ่ายนะครับเข้ามาได้เลยครับผมก็มาเล่นมาออกกำลังกายมาแอลนะครับผม ก็ถ้าจะได้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับว่าอัน หมู่แม่ เปิ่นจะทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ที่สนามเขาสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับผม คลิปนี้ขอ พักเก้าอี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ